เบิ่งได้นะครับว่าเวลาเขาเห็นผมเราจะมีท่าทางเป็นแบบไหนนะครับผม มารับชมนะครับ โอ้ยัง ตกมันเหมือนเดิมนะครับ มีคนใส่กุ้งด้วยนะครับ แต่ใส่มาด้านนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับสำหรับพายหมอด วันนี้อาการเป็นยังไงโอ้ยังไหลเหมือนเดิมนะครับไหลแห้งด้วย ตรงขมับนะครับเนี่ย มาแล้วครับ มาหาแล้วครับ มาหาแล้วครับหนุ่มมอส หนุ่มมอสมาหาแล้ว บริเวณสระการบินนะครับนี่ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ พามารับชมพ่อหนุ่มมอสของเรา ต่างคนเดินต่างคนเดินเข้าใส่นะครับ เราก็เดินเข้าใส่มอสก็เดินเข้าใส่นะครับ หงุดหงิดเลยนะครับหงุดหงิด ไหลเขาเรียบร้อยนะครับ ไม่ต่ำกว่า4 เดือนครับมอสปีนี้หนักหนักกว่าทุกปี เพราะว่าเอาเขามาผูกไว้เร็วนะครับก็เลยเฮ็ดให้ เขาอั้นนะครับแล้วก็ตกมัน นะไอซ่านะครับพี่นี่ มาแล้วครับ มาหาแล้ว ดูกันชัดๆแจ่มๆแจ้งๆเลย สำหรับหนุ่มมอส ตกมันครับตกมันช้างตกมัน ใจเย็นนะพ่อหนุ่มอยู่นั่นแหละไม่ต้องมา มาดูกันชัดๆมาดูอาการของเขา เป็นยังไงบ้าง ผมจะพยายามพูดค่อยๆ มาแล้ว ผมจะพยายามพูดค่อยๆ ผมจะพยายามพูดค่อยๆ <laughs> สวัสดีเสียฮูด้วย สวัสดีนะครับ มาดูหนุ่มมอสครับ กับ ระยะประชิดนะครับนี่ ประมาณ 5 เมตรได้ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาข้างบนนะครับเดี๋ยวเขาก็จะอ้อมมาฝั่งนี้ ยังอ้วนเหมือนเดิมครับมอส อ้วน หนักด้วย ดูหลังครับดูหลังสังเกตหลังดู สวัสดีนะครับเซอร์ครับทุกคน มาแล้วครับนี่ประจำที่ประจำนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาทำใส่เราเหมือนเดิม นะครับโยนอาหารใส่ นี่ เขาก็จะไม่ค่อยกินนะครับไม่ค่อยกินนะครับ กินแค่นิดๆหน่อยๆ ลงไป <laughs> โอ้ ไม่ใช่แนว ไปทำไมนะครับ ช้างตกมันนะครับ ไปบ่ได้ดอกเสียหู มอสจะกระโดดคุบเอา แค่นี้มอสก็หนัก มอสปีนี้หนัก ดูจากมูล ทำความสะอาดไม่ได้เลย โยนมาโยนกลับเด้อ โยนมาโยนกลับเด้อครับ เอาถึงไหม เอาถึงไหม โอ้ ลงมาเอา ลงมาเอาจนได้ พยายามลงมาเอา พยายามลงมาเอา แม่ เอาถึงไหม โอ้ เอาไม่ถึง ไปขึ้นไป โหดครับ โหดครับ ปีนี้ควานยังเข้าไม่ได้นะครับ ขึ้นไปพ่อหนุ่มขึ้นไป เดี๋ยวจะตกเหวเด้ถอยขึ้นแล้วครับ ถอยขึ้นแล้วครับ วันนี้ฝนจะตกก็เห็นไม่ตกเลยนะครับ เงียบเฉยนะครับ วันนี้ขาที่5ยังไม่ออกนะครับ วันนั้นเห็นขาที่5ออกนะครับ แบบ โอ้โห น้ำมันไหลเลยครับนะ น้ำมันไหลเลย ขาเปียกนะครับ ถ้าบางเชือกนี่เปื่อยได้นะครับ บางเชือกเปื่อยได้เลยล่ะ ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับ จะลงมาทำไม เดี๋ยวออกมาด้านนี้ครับนี่ เดี๋ยวออกมาด้านนี้นะ เดี๋ยวเขาจะมาด้านนี้เหมือนเดิม วนมาวนไปอยู่นี่แหละ คนใส่กุ้งก็ไม่รู้กล้าใส่ได้อย่างไรนะครับ เห็นเขาบอกว่ากระโดดใส่ก็มีนะครับ กระโดดใส่คนใส่กุ้งด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าช้างตกมันนะครับ พยายามเล่นโซ่แล้วครับนะ พยายามเล่นโซ่แล้วมอส เล่นโซ่แล้วครับ ไปหาคนเลี้ยงกุ้งแล้วครับ ไอ้คนใส่กุ้ง มอสเจ้าอย่าโหดร้ายมอสแต่ตอนนี้เขาน่าจะรู้เขาน่าไม่กล้าเข้ามาใกล้แล้วครับ เพราะว่าช้างตกมันเนาะ เข้าใกล้ลำบากครับ เดินห่างเลย เดินห่างเลยนะครับ มอสสนใจ ไปแล้วครับมอสไปแล้วครับ มอสจะมีท่าทางเป็นแบบไหน นะครับ คนใส่กุ้งก็เฉยนะครับใจมากเลยครับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เจ้ากินอะไรมาถึงใจได้ขนาดนั้น ไปแล้วกระโดดแล้ว กระโดดแล้วเห็นไหมครับ มอส มอสกระโดดเลยครับ ผมว่าแล้วนะครับ เขาไม่ค่อย พ่อใหญ่เจ้ากินอะไรมาพ่อใหญ่ ทำไมเจ้าใจเหลือเกิน อีกอย่างเขามาใส่ประจำเขาก็น่าจะรู้ครับเช็คดูโซ่นะครับว่ามาถึงไม่ถึงนะครับ มอส เห็นไหมครับถ้าอยู่ระยะใกล้ๆนะครับไม่โดนนะครับ บอกได้คำเดียวเขาจะกระโดดใส่เลยนะครับคอยดูเขากระโดดแล้วจะเป็นยังไงครับน้ำมันเขาจะไหลนะครับต่อไป ไปดูนะครับถ้าก็ได้กระโดดนี้น้ำมันไหลเลย เมื่อกี้ก็กระโดดไปหนึ่งฉากนะครับ กับคนใส่กุ้ง พ่อใหญ่แกใจเกินร้อยเหลือเกินนะครับ <laughs> ได้กินเพื่อน มองหาเลยครับ มอสได้กินเพื่อนมองหาเลย ต้องยอมรับนะครับคนใส่กุ้งเดินมาตรงนี้นะครับนี่ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับนี่แต่อยู่ด้านล่างนะครับ เขาก็น่าจะเช็คเขาก็น่าจะมองดูโซ่แล้วครับ เพราะว่าเขาใส่มาทุกวันนะครับ ไม่มีคนเล่นด้วยก็จะหันมาเล่นผมแล้วตอนนี้ครับ ไม่มีคนเล่นด้วยหันมาเล่นผมแล้ว สำหรับหนุ่มมอสนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว นู่นไปหาเพื่อนนู่นนะ ดูครับกระโดดน้ำมันไหลเลยครับกระโดดแล้วน้ำมันไหลเลยนะครับ ถ้าบางทีมีบิดขี้เกียจด้วยนะครับ สำหรับหนุ่มมอสถ้าประจำของเขา พร้อมบวกครับมอสพร้อมบวกนะครับ ตัวไหนเข้ามาใกล้มอสพร้อมบวกครับ บอกได้คำเดียว นี่แหละครับช้างตกมัน กำลัง มอสกำลังคิดครับว่าจะไปด้านไหนดีนะครับ จะมาหาผมหรือจะไปฝั่งนู้นนะครับ ผมพยายามพูดค่อยๆนะครับ ไม่ให้เขาสนใจเรา บิดขี้เกียจโชว์หน่อยลูกพี่บิดขี้เกียจหน่อยหนุ่มมอสบิดขี้เกียจหน่อยแล้วไปแล้วครับไปสนใจช้างฝั่งนู้นนะครับ อันนี้นะครับที่เขาบอกนะครับว่ากระโดดใส่คนใส่กุ้งนะครับ มามื้อนี้ก็ได้เห็นพอดีนะครับ แต่ก่อนเราน่าจะใส่มาถึงนี่ขาหลังมอดด้วยซ้ำนะครับแกไม่รู้นะครับว่าช้างตกมันนะครับ ก็มีกระโดดไปซะ ตัวนู้นก็ตกมันนานแล้วครับนู่นฝั่งนู้นนะครับ4 เดือน เดี๋ยวก็หายแล้วครับนานแล้วนะครับก่อนหนุ่มมอสอีก น้ำมันแดงออกแล้วครับมอสนะครับนะตรงขมับนะครับ เป็นสีแดง ดูครับว่าเขาจะ เหมือนช้างเผือกไหมนะครับเพราะว่ามอสนี้มีส่วนคล้ายช้างเผือกมากมากถึงมากที่สุดนะครับ แม้กระทั่งดวงตาเพดานนะครับ เพดานขาวนะครับ หนังนะครับขนขาวพวกนั้นนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างรอรับชมว่า อายุเยอะๆเขาจะ เป็นยังไงนะครับ เพราะตอนนี้มอสอายุ25นะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ25เองนะครับ กำลังเป็นหนุ่มนะครับ แต่กลัวม้าครับเจอม้าไม่ได้นะครับวิ่งอย่างเดียว อ้าว หันมาเล่นผมแล้วทีนี้ หันมาสนใจผมแล้วครับ หนุ่มมอส ไอ้ตัวนู้นก็กระโดดนะครับตัวนู้นก็กระโดดใส่วัวประจำนะครับเห็นคนเขาเล่าให้ฟังกระโดดใส่วัวประจำนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกัน หมอสนใจ ช้างแล้วครับหมออยากปะทะนะครับ ดูต่อนะครับเห็นช้างลงมาหมอ อยากบวกนะครับ มอสอยากบวกเอาเล่นโซ่แล้วดูกันต่อ กัดโซ่ด้วยเอา ปะ ปะ ปะเลย มอส เบิ่งทั่ว แขวลอนซะเนาะ โอเคครับเอาฝากเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ